ไกก็ลงมาแมบน้ำเนาะพี่น้องอันเพิ่นฮ้อนเด้เนาะเพิ่นก็นลงมาแมบน้ำยู่เยเซ่พี่แล้วลงมาหากินน้ำแถวนี้จะมีน้ำไหลดิจะละได้หรืบอบอเลยมึงไปงอมมันก่อนลงเลิกกระยานปีนี่แหละ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนสายๆน้องพี่น้องมื้อนนี้กะเสาะคากะพาพี่น้องมาเซ่เนาะพี่น้องมาหางมหอยงมหอยจีหอยทรายหอยพิลลีหอยเล็บม้ามาตุนจะได้หอยพิลพี่น่องมากับสาตูนได้พี่น้องเดยาตูนกันมาสองเซ่เนะองมอน้กะนัดกันลงมาเซ่เด้ ตัวน,นี้การาจะทึบล,ลงน้องลงข้างตัวน,นี้การลงมาฮอตเซ่แล้วเนาะพี่น้องอันอยู่อันแคมเซ่นีเดียวไปกันเนาะพี่น้องไปลุน้นกันว่าเสาข้ามกับสาตูนทีได้หอยอยู่บนโนมุน,นี่กระดัไปกันเลยท้ออ๋อน้ำเซน่นละลายแต่ถ้าได้ตู้ด้วยฮะนะ,ะแต่ก้าวสือมันแห้งดแต่เราได้แวดดถวลงมาหน,นะน่ยอยแต่ละปีแล้วนะแหง้งเนาะเออ ยังอย,อยู่ตะพี่ยอยู่อ้าเฮ็ดแล้วเฮาจังสิได้หอยเด้เนาะบัดนี้หกะตลูก,กตานะพี่น้องน้ําเซย,ยังหลายอยู่ดตะเก้าือน้ําห้้พี่น้องเจังได้ลงมา,นงนา,นงนงาเนาะเซแล้วทีละต้นรตจ๊ะโอ้ยมีแมนเด้อ ลายแต่ถ้าได้พี่น้องน้น <S <S นํานะคะน้ํายังบากหล,ลายๆเนาะพี่น้องตะกาสแห้งหมดแล้วแถวมองมนี่หนนะมองนีนงนแห้งแล้วยังแต่ทงนตนสอค่งลงปีแล้วนี่นปีนี้ลงมาครัง้งแรกเนาะน,ะนลายอีอยกสิดได้หอ,อยหรือบ่แล้วมื้อน,นี้กยังอันเหมาะน้ําแห้งตําบลควายอยู่หนาพี่น้องน,น้ําลาย เดนเอาพี่น้องเสาคํำสีไปงมหอยอยู่มองนั่นแหละเนาะแต่ว่าน้ำลายตอนตอนซสาคํำงมเสาคํำสีมีได้มีได้ถ่ายนาะพี่น้องออ่ายันโทรศัพท์ตกน้ำเดสีปะโทรศัพท์ไวอยู่เทิงพี่ละชี้ทอศตะกต้าลงไปน้องพี่น้องน้นำลายเละหลอแต่ก้าวคิดว่าน้ำคือสีแห้งแล้วแหละว่าบดมาเบิ่งเฉยยังไหลลีน่ะ มาเด้อพี่น้องมางมหอยน้ำสาคามสาตูนเด้อตอนนี้ก็กำลังเกมตัวชิลงเน,ะน,งนาะมึงจะแขชสั่นลงเนาะพี่น้องซื้อขยวป้าไวายา้ยึดถิงเยอะเอาโทรศัพท์ไว้เด้เพราะว่าน้ำหลกระด็ดดย,ยันโทรศัพท์พตกปุ๊มลงหันเสร็จแล้วจอยแล้วก็เลยสิถือไว้อยู่เสียนถือตะกร้าและลงเนาะพี่น้อง นั่งซ่อมไวไวอยู่บ่เฉาตูนเผินมาจะไปคอกินน้ำนุ่งป้าแจ้าพี่น้องเลยเอาลงมาหาไร่หม้อแมาตึ้งแห่แล้วล่ะเขาถือน้ำลงมาเขาไมได้ปลากระซ่อมน้อยนึงผู้ได้โอ้ได้เนาะทางพุ่นได้เนาะเขาไร่หม้อเนาะอืมวันนี้ห่าวสีเห็ดเอาเลยเห็ดเอาเลยเห็นห่าวนี่ลงพุ่นเนาะลงแถวนี้แหละนี่นี่ลงมองนี่แหละกะเพราะว่า น้ำลายก็ต้องมีก้ารเอาโทรศัพท์ลงยันโต๊ะเถอะนี่แล่ะไปเตรียมตัวเสาค้ำกะเสื้อนั่นท์พี่น้องนะเสื้อุงยางติ่งห้อยติ่งห้อยไปเลยเสื้อพี่น้องย่านปีงก็เลยเสื้อแบบนี้เนาะเสื้อลองสตุนก็เสื้อคือกันแต่สีดำนะว่าน้าจะสีดำเนาะพี่น้องย่านย่านจีงพัดลงน้ำพี่น้องเลยป้าป้าวันนี้นะฮะเตรียมตัผู้ย่างลงผูแหละ ตอนนี้กะอนันหากะฮึ่นมาตางมหอยเนาะพี่น้องอันสะคมกับสะตูนก็ได้หอยห,อยหลายเติบเนาะมื้อนี่ก็ได้จนสะอันสี่โมงแล้วเนาะอนนี้สองโมงป่าทอล่าว่าเฮ้ยสองโมงป่าจนสองโมงแล้วเนาะพี่น้องเัาลงกะประมาณบ่ายเนาะตูนเัาลงมาเนาะมีเหิงประเดิมสองโมงแล้วนุ่งข้าวเดียวเนาะพี่น้องได้หลายเติบ ต่น้ำเสือลายลายน้ำซีมีที่ไทยตอนงมเลยยนานโทรศัพท์ตุกน้ำเด้งเนาะพี่น้องหอยก็ได้หลายเติบอันนี้หงสขคาเนาะปูสตูนได้ลายได้พี่น้องจนอะเต็มกระต้าเนาะสะตูนหอยกี้เนาะบัานสขคำเอินนี่นี่แต่ว่าหอยหอยไส้กะได้อยู่ได้มีลายเนาะพี่น้องเด้หอยไส้เนาะ หสใสได้ประมาณพ่อแกงแล้วเนาะป้าตุนนะงงน่นนะักคึกๆเลยหอยคือสีมาเนาะคือสีน้อยตึงนั่นหอยท่ายก็ลายยมงงนั่นนะตุน่นไปเดี๋ยวพี่น้องได้ชํานี้เนะ้องสาวคำกัอันโทรศัพท์กำลังเกมเครื่องซีเมอร์เนาะพี่น้อง คายกระตาหอยเมื่อก่อนวันนี้ปีนตะฟังเซ้นะตะฟังเซนะสั้นมหาสั้นเด้ผู้ผู้ไปทางผู้เฮ้ยสั้นอะไรอ,อมีที่ลืมผี่แล้วบออยันว่าลืมม,ม,มันละมีโฮกบอ่อทางนี้ทางหฮกและทางทาง,ทางนี้นะมันมีโฮกบอ เออทางเขาลงมาได้สิทางแล้วสิเฮ้ยเออพุ้นได้เฮ้ยเขาลงมาเขาควายสิบึ้นได้ได้เฮ้ยมองนี่นะเจ๋งเห็นอ๋อหน้าพี่น้องมาโบบลายแต่แทนอันนี้สุดบนทางพุนหอมได้มาโบบปอมเออหายันแต่มันคมได้ยายเอ้ยเต็งมาควัดเคล็ดไส้ตอนนั้นก็คมได้มาโบบยุสัย ไปฮึ่นทางนั้นแหลแะ,ะนนะแก่และเหยื่อมันเกิดได้โซนกต่เข้าเขาเฮ็ดโซนเสื้อตะเก้าแถวนี้มีแต่โซนเขาปุ่มเม่นแก้วเม่นยังและอืมกำลังฮึ่นตะตะฟังเซ่โน,น,น,นพี่น้องสาวตูนเพิ่นยียงก่อนคุณเพิ่นไปก่อนแล้วมากไป ตาฟังมันสั้นอืมไปทางเลาะหอยตูนโอเคไปกูแลนะ้เนาะ เมยแล้วตูนเอ้ยเต็งเสือมยปีนตะฟังเซ่ตอนตอนคาล่องเสือไข่แน่น่ะนะเฮ้ยมันตอนคาล่องนะไข่แน่มันคอยนะเฮ้ยคาขึ้นเสือปีนขึ้นปีนขึน้นอยู่เทงหน้าเขาเนาะพี่น้องหน้าแคมเซ่ ฮ่ากอยมือยขึ้นมาฮอดนีแล้วขึ้นมาฮอดเถิงแล้วนพี่น้องบัดนี้กัตาฟังเซ่และก็สิย่างเมื่อพูดลวเนอะบดนี้เทงกัอยูพูดเนาะพี่น้องค่อยสุดแสงตาค่อยเบึงกัไก่เติบแล้วพี่น้อง ย่ามันพูละมันเถแยงมันฮอดเทงแล้วพี่น้องเอ,อ้ยมาฮอดเทงแล้วบัดนี้ก็ไดะน้นองเอจักไปทางเลอเอเอยอ้าเข้าไปพี่เลิอน้่นนะออกมาออกมาลูกออกมาออกมาน้องเอกก็เข้ายู่ตัโฮเฟืองพี่น้องนัเออเออ่นแล่นไปแล้วน้องเอกก็น้องพี่นอ้องมันากเอาตะโฮเฟืองได้ าก,ก็ขึ้นมาโดเทงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็นั่งเศร้าอยู่หฮมมาขามนี่ใครแน่ลงเซกมีมีที่เจอะปีงจ้าตัวได้พี่น้องใครแน่อันแบบยานปีงอยู่ซ้ำเนะาะใครได้แต่บ,บอกพอปีงไม่ไรเติบแลโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะพ่อสำนี้ก้อนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามสองคำหนึ่เด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กะ 拜拜。